สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแฟนเพจของ Kowit Clinic และก็ iNoble Clinic นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วในโอกาสพิเศษนะครับ น้อง
เบค่ะ
เบโอเค โจทย์ของน้องก็คือว่าน้องอยากให้หมอปรับโหงวเฮ้ง ที่หน้า เพราะว่าโจทย์คืออยากให้การงาน การเงินเฮงเฮงปังปังให้หมอ ออกแบบให้หน่อยว่าจะปรับตรงไหนดี จริงๆอ่ะน้องอ่ะตั้งใจ อ่าว่าสิ่งที่อยากทำแน่ๆแล้วก็คือ ฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับอยากให้ฉีดฟิลเลอร์ปาก แต่ว่ามันก็มีตำแหน่งอื่นด้วยแหละที่ทำไปแล้วมันจะไปตอบโจทย์เรื่องงานของน้อง แล้วก็ปรับรูปหน้าของน้องด้วยให้มัน โหงวเฮ้งมันได้โหงวเฮ้งมันปังโหงวเฮ้งมันได้ตามหลักของศาสตร์ของโหงวเฮ้งว่าโหงวเฮ้งแบบนี้แหละ เป็นโหงวเฮ้งที่รับทรัพย์โหงวเฮ้งแบบนี้เป็นโหงวเฮ้งที่รับทรัพย์ รับโชค การส่งเสริมหน้าที่การงาน นะครับ แต่หมอก็บอกน้องเบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือคุณหมอได้บอกไว้ค่ะตอนที่เบได้ไปปรึกษากับคุณหมอค่ะคุณหมอก็บอกในเรื่องโงเ่เฮงอะค่ะว่าถ้าฉีดปากจะช่วยในเรื่องแบบ
ว่า อ่าบอก อ่า
โงเ่เฮงเรื่องการพูดจาแล้วแบบพูดจาคนเชื่อถืออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ อ่าก็ใช่แล้วก็หมอก็บอกว่าให้ลองทำฉีดปากกับหมอก่อน ยังไม่ต้องทำอย่างอื่น
ค่ะ
ลองดูปากก่อน ถ้าสมมุติว่าฉีดปากแล้ว มันสวยมันว้าวมันตอบโจทย์มันปัง ก็ค่อยต่อไปทำอย่างอื่น แล้วได้ไปต่อไหม
ก็สุดท้ายก็ไปต่อค่ะ
ทั้งหน้าเลยใช่ไหมเกือบทั้งหน้าเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ปากของน้องเบเนี่ยหมอแนะนำก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้บอกเลยว่าปากน้องเบเนี่ยคือบางมากนะบางเฉียบเลย บางเหมือนกระดาษนะพูดอย่างนั้นเลยบางเฉียบทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ไม่เป็นทรง นี่คนที่ปากบางเนี่ยก็บอกว่าเวลาพูดจาคนไม่เชื่อถือ คิดดูดิน้องๆทำงานที่เกี่ยวกับงานขายอะแล้วถ้าไปพูด ต้องขายของอะไรเงี้ยแล้วไปพูดแล้วคนไม่เชื่อถือ ลูกค้าไม่เชื่อถือ มันก็ขายไม่ได้จริงไหม
ใช่ค่ะ
อ่าหมอก็เลยปรับโหงวเฮ้งที่ปากให้ โหงวเฮ้งที่ปรับให้ที่ปากเนี่ยเป็นฉีดปากแบบสายเกานะครับ สายเกาหลี แต่เป็นสายเกาแบบดูดซับ สายดูดซับเป็นยังไง ปากที่ดูดซับหมายถึงว่าปากที่มีลักษณะหนึ่งก็คือปากต้องอิ่มก่อน นะปากต้องอิ่ม ขอบปากต้องชัดเห็นไหมฮะมุมปากต้องยก ปากต้องปิดสนิท ปากล่างต้องใหญ่กว่าปากบน หนึ่งจุดห้า เท่า โบราณว่าพูดจาคนเชื่อถือ พูดโน้มน้าวเก่ง พูดได้เห็นภาพก็เก่ง มีกินมีใช้ มีอิ่มไม่มีอด แล้วก็เห็นไหมว่า ถึงแม้แต่หน้านิ่งเฉยๆแต่มุมปากยกเหมือนยิ้มตลอดเวลา หน้าเหมือนยิ้มตลอดแล้ว และปากก็ปิดสนิทจริง ๆ ด้วยเห็นไหมฮะ แล้วถ้า ถ้าลองลองยิ้มดูสิลองยิ้มเป็นไงเห็นไหมยิ้มก็ดูมีเสน่ห์ถ้าไม่ยิ้มก็ดูเหมือนยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับโอเค นี่คือฟิลเลอร์ปาก สายเกาแบบดูดซับนะครับ เพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรเวลาไปพูดอะไรของมันพูดจาน่าเชื่อถือ
ค่ะ
นะแล้วก็ขายเขาเรียกพูดโน้มน้าวเก่งพูดให้เห็นภาพเก่งนะครับ พอฉีดปากแล้วเป็นไงว้าวว้าว
ว้าวมากค่ะคือแตกต่างจากก่อนทำมากๆค่ะ
โอเค ก็เลยต่อไปก็เลยแนะนำว่าเราทำงานค้าขายเนี่ยเรามีลูกน้องเรามีบริวารเนี่ยบริวารมันต้องดีด้วยนะครับโจทย์ของปัญหาของน้องเบย์อย่างหนึ่งก็คือเป็นคนนี่คือดูหลังทำเสร็จแล้วนะเรื่องเพิ่งเพิ่งทำเสร็จหลังทำทันทีนะครับไอ้ที่จุดที่ติดติดไว้นี่ก็คือเป็นทางเข้าของเข็ม หลังทำทันทีเห็นว่าเห็นไหมว่าน้อง คางไม่สั้นเลยนะ ตอนนี้ถ้าดูตอนนี้ใครจะเชื่อว่าก่อนหน้านี้น้องคางสั้นมาก คางสั้นและแหลม แหลมเป็นแบบเป็นติ่งอยู่อะคือคางสั้นแล้วไม่ใช่สั้นอย่างเดียวตรงปลายคางก็ไม่รับกับกรามแล้วมันทำให้แก้มเนี่ย ออกมามากเลยแก้มหน้าอ้วนแก้มย้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
หมอว่าพอหมอบรรยายอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยพอเห็นจากในภาพก่อนหน้านี้ของน้องเบย์ก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยหน้ามันกลมจริงแล้วก็คางสั้นนิดเดียวแล้วก็ที่ตรงปลายคางมันเป็นติ่งอยู่นิดเดียวเออคางมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราเคยผ่าตัดเสริมคางใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
ไปผ่าตัดเสริมคางแล้วมันมันไม่มันไม่ตอบโจทย์
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบก็เลยแก้ปัญหาโดยการ
ถอดออกใช่
เอาออก พอออกการผ่าตัดคางเนี่ยมันมีผังผืดมันเลยกลายคางกลายเป็นติ่งผังผืดอยู่ที่ตรงปลายคางแล้วมันก็ดูตลกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
หมอก็เลยบอกว่างั้นเรามาปรับโหงวเฮ้งที่คางกันเพราะว่าถ้าคางสั้นแบบนั้นเนี่ยแล้วก็แหลมไม่รับกับกรามเนี่ย ตามสลักของโหงวเฮ้งเลยก็พูดไว้ชัดมากเลยว่าคางแหลมเกินไปไม่รับกับกรามจะเป็นคนดื้อรั้นเอาแต่ใจถึงแม้จะมีบริวารบริวารก็ไม่ดีอาภัพรักและมีโอกาสขึ้นคาน แล้วคางโหดด้วยคางสั้นคางหลุบเป็นคนเชื่อคนง่ายโดนหลอกง่าย ไม่มีความมั่นใจในตัวเองโลเลหวาดระแวงไม่สมหวังในความรัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงทุกอย่าง
อ่า อ่าก็เลยว่า เพราะถ้าทำงานค้าขายแล้วเรามีลูกน้องมีบริวารเนี่ยลูกบริวารเราต้องซื่อสัตย์ต้องดีด้วยเพราะฉะนั้นหมอก็เลยปรับที่คางให้เห็นไหมฮะแล้วฉีดฟิลเลอร์คางของน้องเบย์สังเกตนะครับว่าฉีดคางแต่ไม่ใช่ได้แค่คาง ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกห้าตัวห้าตัวอย่างไรบ้างนะครับ หมอฉีดที่คาง เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ได้แน่ๆคือคางกับจมูกรับกันจมูกนี้เราผ่าเสริมมาใช่ไหม
เสริมค่ะ
นานหรือยัง
ประมาณ เก้าเดือนได้ค่ะ
อ่าครับจมูกเนี่ยผ่าเสริมมานะครับ พอมีจมูกคางมันสั้นก็ฉีดคางให้มันรับจมูก ฉีดฟิลเลอร์คางได้คางแน่นอน หนึ่งคือได้คางสองฉีดฟิลเลอร์คางด้วยเทคนิคที่มัน advance ขั้นสุดยังไงให้ฉีดฟิลเลอร์คางแล้ว เหนียงหายไปด้วย ลองลองเอาหลังมือสัมผัสดูว่าเหนียงตึงขึ้นไหมมันหายไปไหม
หายไปเลยค่ะ
ใช่ไหมเหนียงมันหายไปเลยฉีดคางได้คางเหนียงหายร่องน้ำหมากหายเห็นไหมร่องน้ำหมากดีขึ้นด้วย
ใช่
ร่องข้างคางที่แก้มมันย้อย หายไปด้วยแก้มที่มันย้อยอยู่ยกขึ้น ด้วย ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกห้าตัว ได้คาง ร่องข้างคางหายไป สามคือร่องน้ำหมากหายไปสี่คือแก้มย้อยหายไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เหนียงหายไปด้วย เห็นว่าเห็นไหมฮะว่าตอนนี้หน้ามันดูกลมกล่อมมันดูละมุนดู harmony ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า harmony ใครจะคิดว่าหน้าแบบนี้คือเคยคางสั้น กระจิตริดมาก่อน ไม่ได้สั้นอย่างเดียวนะนะสั้นแล้วปลายคางมันเป็นตุดกลมๆอยู่อ่ะมันเหมือนเป็นเนื้องอก
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มันก็แบบ เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใช่ค่ะคือหน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะ
อืมโอเค อันนี้คือเรื่องของคางเดี๋ยวหมอทบทวนให้ฟังใหม่นะว่าฉีดคางด้วยเทคนิคขั้นสุดยังไงให้ไม่ได้แค่คาง หมอฉีดฟิลเลอร์คางนะครับเวลาฉีดหมอไม่ได้ฉีดตรงๆแบบนี้นะครับแต่ทางเข้ามันอยู่ข้างๆต่างหาก แล้ว เห็นไหมครับว่าได้คางแน่ๆหนึ่ง สองเหนียงหายไปด้วยสองนะครับสาม ร่องข้างคางที่มันเป็นร่องตรงนี้หายไปด้วย สามแล้วนะครับสี่ร่องน้ำหมากตรงนี้หายไปด้วยห้าแก้มที่มันย้อยเนี่ยหายไปด้วย ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกห้าตัวคุ้มมาก
คุ้มมากค่ะ
<laughs> ต่อไป ใต้ตา ใต้ตาเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งหมอก็บอกว่าเรายังอายุยังไม่เยอะทำมาค้าขายสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงคือการมองเห็นโอกาส การมีวิสัยทัศน์การมองเห็นโอกาสมองเห็นโอกาสแล้วรู้ว่านั่นคือโอกาสของเราและคว้ามันได้ สมมุตินะสมมติน้องเบย์ลองจินตนาการดูว่าสมมติน้องเบย์ทำอาค้าขายทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วมันมีโอกาสหนึ่งที่แบบ เข้ามาหาเราอะ
ค่ะ
ซึ่งโอกาสเนี้ยถ้าถ้าถ้าเราคว้ามันไม่ได้มันอาจจะมีมูลค่าเป็นล้านเป็นสิบล้านหรือมากกว่านั้นก็ได้
ค่ะ
แต่น้องเบย์มองไม่เห็นนะว่าที่เข้ามานะคือโอกาสของเรา
อืม
เราก็สูญเสียมันไป
ค่ะ
โดยที่ ไม่รู้ตัวด้วยว่าเราสูญเสียมันไปแล้ว
ค่ะ
เพราะเรามองไม่เห็นว่ามันคือโอกาสของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นตาตาที่มันดำคล้ำลึกโบเนี่ยนอกจากมันจะทำให้เราดูเพลียดูเหนื่อยดูล้าดูโทรมแล้วเนี่ย ถ้าตามหลักของเองคือทำให้เราเป็นตาที่แบบไม่มีพลังชีวิตตาที่ไม่มีพลังชีวิตนั้นจะมองไม่เห็นโอกาส โอกาสเข้ามามองไม่เห็นว่ามันนั่นคือโอกาสของเราและไม่สามารถคว้ามันไว้ได้เพราะอย่าลืมว่าโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านการงานการเงินความรักเนี่ย โอกาสเหล่านี้อาจจะมีมูลค่าเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านก็ได้ แต่ถ้าเรามองไม่เห็นว่ามันเป็นของเรามันก็ไม่ใช่ของเราถูกไหมครับเราคว้ามันไม่ได้มันก็ไม่ใช่ของเรามันก็เป็นของใครของคนอื่นจริงไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของใต้ตาเพราะฉะนั้นการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาอย่างไรให้มันดูเต็มแล้วสวยแล้วเวลายิ้มต้องไม่เป็นก้อนด้วยน้องเบย์ลองยิ้มดูลองยิ้มให้กล้องดูนะครับฉีดฟิลเลอร์ใต้ตายังไงให้ยิ้มแล้วต้องไม่เป็นก้อนด้วยนะครับถ้าฉีดแล้วอยู่หน้าบึ้งแล้วไม่เป็นก้อนอันนั้นไม่แปลก แต่ถ้ายิ้มแล้วเป็นก้อนเนี่ยแสดงว่าเทคนิคยังไม่ดีโอเคอันนี้ยิ้มไม่เป็นก้อนนะครับ การฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาปกติของหมอเนี่ยจะมี concept การฉีดใต้ตาอยู่สองอย่างนะครับ concept นั้นก็คือว่า เราแบ่ง ชนิดของฟิลเลอร์ตามขนาดของโมเลกุล กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นฟิลเลอร์ที่โมเลกุลเล็กบางเบาโมเลกุลเล็กบางเบานะครับอันนี้คือฟิลเลอร์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งความหนืดของมันเนี่ยมันจะ ประมาณน้ำหรือน้ำเชื่อมมันจะค่อนข้างเหลวเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฉีดไปปุ๊บมันก็จะเกลี่ยออกมาได้สวยงามนะนั่นคือ คือโมเลกุลเล็กบางเบากับอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มโมเลกุลใหญ่โมเลกุลหนักเนื้อแน่น ไอ้กลุ่มเนี้ยอ่ามันจะค่อนข้างหนืดค่อนข้างแข็งกว่าเวลาฉีดก็มีโอกาสที่จะเป็นก้อนได้แต่ข้อดีคือมันอยู่นาน
ค่ะ
แบบโมเลกุลโดยเฉพาะ มันมันมีใหญ่ธรรมดาใหญ่ปานกลางใหญ่พิเศษยิ่งแบบใหญ่พิเศษบริษัทเขาการันตีเลยว่าอยู่ได้สองปี แต่โมเลกุลที่เล็กบางเบาเนี่ยที่ว่าบอกว่าหนืดกว่าน้ำนิดหน่อยเหมือนน้ำเชื่อมเนี่ยไอ้แบบเนี้ย บางคนบอกให้ฉีดไปแล้วหกเดือนก็หมดละบางคนบอกหกเดือนสลายหมดบางคนบอกสามเดือนบางคนบอกเดือนเดียวหมดแล้วหมอ จะดีกว่าไหมถ้าเราฉีดแล้วมันอยู่ได้อย่างน้อยสองปีเป็นอย่างน้อยด้วยนะ แล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้หมอฉีดฟิลเลอร์ให้น้องเบย์แล้วอีกสามเดือนหรือหกเดือนฟิลเลอร์ที่ใต้ตาหายเกลี้ยงไปไงมาฉีดอีกที
ก็ <laughs> รู้สึกว่า ถ้ามันอยู่ได้นานกว่านี้มันก็มันจะคุ้มมากกว่าค่ะ
แล้วก็ต้องเจ็บตัวอีกรอบด้วยใช่ไหม
มันก็เจ็บตัวหลายรอบใช่แล้ว
อืม ไม่อยากเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ของหมอเนี่ยของโควิดคลินิกและ
ใช่ค่ะ
iNoble Clinic เนี่ยและแพทย์ทุกคนผ่านการ train กับหมอทุกคนนะครับเพราะทุกคนเนี่ยสามารถฉีดโมเลกุลใหญ่ได้บอกเลยว่าโมเลกุลใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ๆใครจะฉีดได้แต่ว่ามันต้องผ่านการฝึก อย่างฝึกไม่ใช่ฝึกแบบธรรมดาฝึกมากพอจนสามารถที่จะฉีดได้อย่างเชี่ยวชำนาญ ซึ่งมันต้องใช้เทคนิคที่มัน advance มากๆเพื่อที่จะฉีดฟิลเลอร์ที่โมเลกุลหนักโมเลกุลใหญ่เนี่ย ให้หนึ่งคือฉีดแล้วไม่เป็นก้อนสองคือฉีดแล้วมันต้องฉีดหลายระดับระดับชั้นมากไม่มีชั้นลึกชั้นกลางชั้นตื้นมันต้องฉีดหลายระดับชั้นฉีดยังไงให้ไม่เป็นก้อนและฉีดยังไงให้มัน หลบหลีกไม่ให้ร่างกายทำลายฟิลเลอร์ได้มากเพื่อให้ฟิลเลอร์มันอยู่ได้นานขึ้นไปอีก เช่นสมมุติว่าบริษัทเขาบอกว่าฟิลเลอร์ตัวนี้อยู่ได้หนึ่งปีทำยังไงมันอยู่ได้ปีครึ่งหรือนานกว่านั้น ถ้าบริษัทบอกว่าตัวนี้อยู่ได้สองปีทำยังไงให้มันอยู่ได้สองปีหรือนานกว่านั้นไปอีก จะดีกว่าไหมถ้าเราฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วมันไม่ได้อยู่ได้แค่สามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งเดือนแต่มันอยู่ได้สองปีเป็นอย่างน้อย จำดีนะสองปีเป็นอย่างน้อยนะไม่ใช่สองปีเป็นอย่างมากเพราะถ้าสองปีเป็นอย่างมากนั่นหมายความว่าฟิลเลอร์มันจะค่อยๆหายไปพอสองปีแล้วหมดถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าสองปีเป็นอย่างน้อยคือตอนสองปีอะฟิลเลอร์มันยังอยู่เกือบครบเลยอะแล้วมันก็ค่อยๆสลายไปอาจจะอยู่ได้นานกว่านั้นอีกเยอะเลยถูกไหมครับนี่คือ concept การฉีดฟิลเลอร์ของ iNoble Clinic และ Kowit Clinic นะครับที่ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาอย่างไร ให้ไม่ใช่อยู่ได้แค่หกเดือนสามเดือนหรือหนึ่งเดือน ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาอย่างไรให้อยู่ได้สองปีเป็นอย่างน้อยเอาไปใช้ได้ยาวๆแล้ว ชีวิตก็ สะดวกสบายชีวิตก็ตอบคือแก้แก้ปัญหาชีวิตให้เราได้เพราะหน้าเราดูดีมันก็ดึงดูดผู้คนอยู่แล้วแล้วก็ตาที่มองเห็นวิสัยทัศน์มองเห็นโอกาสมันก็จะคว้าโอกาสนั้นไปได้ ฉีดเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึก
อืม
ปากครั้งแรกคือเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ แล้วก็ในตอนที่ฉีดอะค่ะ คุณหมอก็จะให้แบบ เอ่อคือหนูก็อยากได้แบบที่ช่วยแบบปรับโงเ่เฮง
อือฮึ
คุณหมอก็ได้แบบออกแบบทรงให้ค่ะ แล้วก็ถูกใจมากๆค่ะ
อืมครับ
จากที่แบบปากบางๆเป็นปากอวบอิ่มดูสวยด้วยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนคางนะคะ จากที่เบย์เคยเสริมคางมาแล้วแบบ ด้วยความที่มันเบี้ยวด้วยค่ะ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไปถอดออก
อืม อ่าฮะ
ใช่ แล้วก็กลายเป็นผังผืด แล้วก็มีคนอื่นทักเหมือนกันค่ะว่าคางไปทำอะไรทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าก็ยังยังไม่ได้นึกถึงคางค่ะ แต่ว่าจะเน้นปากไว้ก่อน
อืม
ใช่ แล้วก็ส่วนตรงใต้ตานะคะ เบย์เป็นคนที่ตาลึกมากค่ะ เคยผ่าตัดถุงใต้ตามาอีกด้วยค่ะ
ไม่ไม่ได้สังเกตเห็นรอยแผลด้วยนะแต่เคยเคยผ่ามาใช่ไหม
เคยผ่าค่ะ
อ่าโอเคโอเค อ่า
พอพอแบบเราอายุเยอะขึ้นมันก็เหมือนเริ่มลึกลงเรื่อยๆอะค่ะ
อืม อ่าโอเค
ใช่น่าดู
คือตอนแรกตอนเราไปผ่าตัดถุงใต้ตาตอนอายุยังน้อยแต่พออายุเยอะขึ้นอ่าไขมันอะไรมันเริ่มฝ่อมันคือเนื้อเยื่อมันเริ่มฝ่อมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนยิ่งลึกขึ้นไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าใต้ตามันลึกก็นั่นแหละครับเจ็บไหม
ตอนฉีดเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาค่ะ พอหลังจากนั้นก็ แทบไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะ
มันก็ต้องมีบ้างไหม
ใช่ค่ะ
ทนได้
ทนทนได้ค่ะ
โอเค โอเคก็นี่แหละครับก็เป็นตัวอย่างของการฉีดฟิลเลอร์เพื่อปรับโหงวเฮ้งนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ทางด้านการงานการเงินแล้วก็ความรักการงานการเงินเฮงเฮงปังปัง เนาะแล้วหมอเชื่อว่ามันได้เรื่องความรักด้วยอยู่แล้วนะครับพอหน้ามันสวยขึ้นมันมีเสน่ห์อ่ะคนมันมีเสน่ห์ยังไงมันก็ดึงดูดเพศตรงข้ามอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเขาเรียกว่า sex appeal มันจะสูงขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับยังไงวันนี้ หมอขอบคุณน้องเบมากๆนะครับจากที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจของทั้งโกวิทคลินิกและ
มากๆค่ะ
iNoble Clinic หมอเชื่อได้เลยว่า คนที่ได้ดูคลิปนี้นะ จะได้น้องเบเป็นแรงบันดาลใจแล้วเชื่อเลยว่า จะมีหลายๆคนที่ว่าอ๋อฉันก็มีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้ฉันรู้แล้วฉันทำแบบนี้แบบนี้ไม่ได้แล้วนั่นแหละ น้องเบจะเป็นไอดอลสำหรับคนเหล่านั้นขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องเบสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันครั้งหน้านะครับโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบบีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เบเป็นคนที่ปากเล็กแล้วบางมากๆค่ะ พอเห็นคนรอบข้างโอ้ปากสวยจัง ก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองเกิดกิเลสอยากฉีดแล้ว ก็เลยปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็เลยแนะนำนะคะ ให้ฉีดคางค่ะ แล้วก็ที่ใต้ตาค่ะ พอแบบ พอได้ฉีดไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกแบบว้าวมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาคล้ายๆเบนะคะ แล้วอยากหาที่ปรึกษาฉีดฟิลเลอร์นะคะ ก็แนะนำนะคะที่ iNoble Clinic เลยค่ะ เบประทับใจชอบมากๆค่ะ